สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัชชี่ตานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ดัชชี่ตาเป็นชื่อใหม่ของจากโตมาโต้ปาปิก้าชาแนลนะคะ ขอ ฝาก ช่องใหม่ด้วยนะคะ ที่เปลี่ยนชื่อมาเป็นดัชชี่ตานะคะ เดี๋ยวพามาดูนะคะ ที่เนเธอร์แลนด์ก็มีสระน้ำนะคะ มีบ่อปลา มีบักเขือ มีบักพริกบักเขือ มีตะไคร่นะคะ ปลูกข้างสาน้อยนะคะ ปานว่าอยู่ร้อยเอ็ดอโลดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง มื้อนี้พามาอัปเดตนะคะ มาอัปเดตดูผักนะคะ จะเว้าเทิงภาษาอีสาน เว้าเทิง ภาษาไทยนี่แหละนะคะ ภาษาอีสานก็เป็นแบบทักทาย ส่วนมาก FC ก็เป็น พี่น้อง ทางภาคอีสานเฮาเนาะ นะคะ ดูมะเขือ มะเขือ มะเขือ มะเขือนะคะ เดี๋ยวดัชชี่ตาจะพาดูมะเขือนะคะ อันนี้มะเขือคางกบค่ะ ลูก ปีนี้มะเขือบ่ค่อยไอ้นี่นะคะ เพราะว่า อากาศมันหนาวแหมพี่น้องเอ้ย อากาศหนาว แต่ว่ากะดกอยู่เด้ ยศว่าเด้อสิได้กินอยู่เด้นั่นน่ะ กินหลาย กินหลายลูกแล้ว เก็บกินหลายลูกแล้วค่ะ นี่นะคะ ผู้ใดสิพี่คิดว่าเนเธอร์แลนด์มี โพนบักพริกบักเขือเนาะ <laughs> อันนี้ก็สตรอเบอรี่ค่ะ กินไปแล้ว บักเขือนี่บ่ค่อยอันนั้นแหม <coughs> เอ้ย sorry ไอ้บักเขืออัน หยังก็ บักเขือคางกบแหม นี่ตะไคร้ค่ะ มันบ่ค่อย อันนี้หน่วยใหญ่คัก เนี่ย มันบ่ค่อยไอ้หน่วยใหญ่แหม บักเขือคางกบนี่แหม มันคือบ่หน่วยใหญ่ งึดหลาย อากาศมันหนาว พุ้นนะคะ ได้กินหลายอยู่เด้ปีนี้ เดี๋ยวสิเบิ่งหลายๆต้น ปลูกหลายอยู่ค่ะ มันงามอยู่ เดี๋ยวสิเบิ่ง สิเบิ่งอีหยังอยู่ข้างในนะ ให้เบิ่งข้างใน ให้เบิ่ง พุ้นแหม บักมะระขี้นกข่อยอะ เบิ่งแท้แม่ได้กินอยู่เด้ พุ้นน่ะบักพริก ถ้าอันใดมันอยู่ในตู้ไหมค่ะ ได้ตู้เนี่ย เรือนกระจกเนี่ยมันก็จะงามงาม นะคะ มันจะงาม แต่ปีนี้นะ จะบอกให้ว่าบักพริกใบหยิก เลยบ่ได้กินดอกบักพริกอะ สิได้ซื้อเขากินนั่นแหละปีนี้ บักพริกเผ็ดๆ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งผักไส้นะ สะออนบ่ เนี่ยค่ะ เนี่ย อันมักมาปลูกบักพริกที่เฮาบ่กินได้สูนอยู่ได้ผัวนะก็ได้ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกค่ะเบิ่งอีกเบิ่งอีกดูอีกดูอีก ดูอีกเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อค่ะตรงนี้ก็มี คะน้ากินนี่บ่หวาดบ่ไหวเลยค่ะ เนี่ยเบิ่ง ผักแพรวก็งามงามพี่น้องผักแพรวเบิ่งเนี่ย ตัดแล้วตัดอีก จะสิกินก็หยัง คะน้านี่กินหลายเที่ยแล้วจ้ะ ฝากช่องนะคะค่ะฝากช่องเด้อดัชชี่ตาค่ะดัชชี่ตาจะพาหยังกะ จะมีแบบเป็น EP หรอกนะคะจะเป็น EP ถ้าดัชชี่ตาพาเที่ยวพาอะไรก็จะนี่บักพริกนะคะนี่มันใบหยิกไหมคะ มันก็เป็นหน่วยได้แค่นี้อ่ะ ดัชชี่ตาพาเที่ยวก็สิบอกว่าดัชชี่ตาพาเที่ยวนะคะเป็น EP นะ เป็นตอนเป็นตอนนะคะ เนี่ยบักเขือ สะระแหน่งามงามพี่น้องงาม แต่ว่าหัง ตัดแล้วตัดอีก นะคะมันก็ขึ้นดีดีขึ้นงามแท้ รัดแดด เอาสิไปเบิ่งอย่าง อ๋อ เพิ่นว่าต้นนี้ดกบักเขือต้นนี้ดกดกต้นนี้ดกนะ ต้นนี้ดกค่ะต้นนี้ดกมากเลย นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะดัชชี่ตา นะคะจะทำเป็น EP พาเที่ยวแล้วก็จะบอกความฝันความฝันก็ดัชชี่ตาพารวยนะคะ พารวยนะคะดัชชี่ตาพารวย แล้วก็ เบิ่งบักแอปเปิลตัวข่อยนะ ดกอยู่เด้ข่อยบอกให้ เอาไม้มาซักขึ้นข้างมันนะ เนี่ยแอปเปิลแดงค่ะ แอปเปิลแดง หวานกรอบนะคะ บอกให้แต่งกิ่งให้ก็ไม่แต่งกับสามีนี่ ดัชชี่ตาพารวยกสิมาบอกความฝันนะคะมาเล่าความฝันให้ฟังแล้วก็ ดัชชี่ตาพาเที่ยวพากินพาเที่ยวกสิพาไปหม่องต่างๆนะคะ นี่ค่ะสวนหน่อยข่อยเนาะมีความสุขนะคะ สวนพริกมะเขืออยู่ข้างบ่อปลาอยู่ข้างหนองน้ำเนาะ นี่แหละความสุขคิดฮอดบ้านก็เฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะคิดฮอดบ้านนะเมืองไทย นะคะให้ดูแลสุขภาพกันทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย นะเขาบอกว่าโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี่มันอันตราย นะคะอันตราย คิดถึงทุกคนนะคะฝาก ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะที่คนที่กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะของดัชชี่ตานะคะ ฝากขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวจะไปติดตามนะคะ ใครที่ทำนะคะ ใครที่ทำช่อง YouTube นะคะ เอาไปคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ เพราะว่า มันไม่รู้ว่า เพราะว่าทุกคน อยากให้ทุกคนมีรายได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ารายได้ที่ของดัชชี่ตาเนี่ยนะคะ จะทำเป็นการกุศลนะคะ ขอแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ผ่านเกณฑ์ของ YouTube นะคะ ถ้าได้เงินมาจากได้เงินจาก YouTube ก็จะเอามาช่วยเหลือสังคมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ดัชชี่ตานะคะ ดัชชี่ตา เดี๋ยวจะเป็น EP ต่างๆนะคะ เอาฝนตกแล้วนะคะ ขอเข้าไปข้างในบ้านก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ